อ๋อไอสัตว์แก้ตัวซะหน่อยเซ
ไว้เลย
เรดี้กัน
รอบสองมึงไม่เปิดรายการดีๆไอ้เหี้ย
กูไม่เปิดอะไรทั้งนั้นกูกลัว
ไอ้บอดก็
โอ้โห
กูได้ยินเสียงหมาเห่าจนเบื่อเลยเนี่ย
ฟอร์ดเร็วกดกดเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอร้อง
ฟิลไม่กดวะฟิล
ไป
ไปโว้ย
ไม่ใช่กู
อ้าวกดแล้วนี่หว่า
อุ้ย
ขอโทษนะครับ
ไม่ครับไม่ให้อภัย
ขอโทษแล้วสัตว์
<laughs> ไม่ให้อภัย
In further investigation,
อย่ามาดอยพี่มึงอย่ามาดอย
นี่ไงเนี่ย
we realized that
มาเลยเนี่ย
there was another way to prevent Simon from falling
ด่าน เดิม
ไหน
deeper into his pitch black world.
ไหนแปลสิ
กูก็แปลได้บรรทัดล่างเหมือนเดิมนะกู
We somehow stopped the doctor from
แปลดิ
งั้นกูแปลไอ้
becoming Simon's therapist.
แต่ได้
แปลบรรทัดที่
Maybe Simon wouldn't have ended up in this situation
สามนับจากบรรทัด ล่าง
ภารกิจของพวกเราคือ
today. We tried to see how it could have ended differently
หาเขาให้เจอ แล้วหยุดเขากูแปลได้แค่นี้
if we stopped the source of all his problems, the
แค่นี้ก็ เข้าใจเลยเหี้ย
<laughs> เขาคือใครไอ้สัตว์
doctor. Our mission
เขาคือใครเขาคือใคร
was to locate him
คือมันคือหมอไอสัตว์เห็นเป็นด็อกเตอร์เนี่ย
and stop.
นางพยาบาลมั้งไอ้เหี้ย
หมอเลย ไหนไหนด็อกเตอร์มึง
The doctor
อ้าว พบกับบอยแบนด์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ
อ่ะแย่งกระสุนกันอีกว่า
โอเคนะครับตัดมาที่จุดสตาร์ทนะครับหลังจากมีบอยแบนด์ยืนนะครับ
เฟดเฟ่กับบอยแบนด์
บอยแบนด์
มาเห่าอีกแล้ว
เตรียมนะครับเตรียมตัว
แม่ง
แล้วไว
จับ้เมาให้มันจับเมาให้มัน
ไปไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูวิ่งทางไหนเอ้ยติดรถติดรถ
ไปโว้ยทั้ง กระสุนกระสุน
พีทโอ้โหพีทเอาไปแล้ว
เอาหมดเอาหมดอย่าอย่า
ไอ้สัส
อย่าเลยอย่าเลยไอ้หนู อ้าวเปิดประตูไม่ได้
พีทได้
ไปกันเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พีทได้พีทนำเลย
ตั้งสล็อตก่อน
ไปเลยพี่
พีทได้พีทนำเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงตั้งสล็อตอยู่
ส่วนพีทเยอะ
ไปกระสุนเยอะ ตามมาครับตามมา ครับเจอแม่งที่เดิมเลยครับ
กระสุนเยอะ
โอ้ย กูบอกให้ยิงหัวไงสัตว์มันยิงเตียงเหี้ยอะไร
เอาทับลง
ก็กูยิงหัวไอ้มึงเห็นเหรอว่ากูยิงอะไรอ่ะฮะ
แม่งไม่นิ่งไอสัตว์ยิงไม่โดนอ่ะ อยู่ดีแม่งหล่นลงมาเนี่ย
แม่งกรีดแตกเลยเว้ย แม่งกรีดแตก
ไอสัตว์ก็กูกลัวผีทำไม
กลัวอะไรแค่นี้เด็กๆ
เอสที่แกบุกโซโล่เดี่ยวเลยครับ
เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้ฮะโห
โอ้ยเหี้ยหล่นเลยกู
มาเบียด อ้าว
โอ้ยเสียงอะไร
เอาเสียงแล้ววะ
ประสาทหมดแม็กเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยกูตกใจหมดอะไรดำๆปีนขึ้นมาเฮ้ยล้นล้น
ไปปะ เก็บวาวมาละ
อะไรนะ
ไปแล้วปล่อยสองคนนั้นไว้
ไอ้เหี้ยไม่ได้เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแม่งมีคนมาแม่งมีมาไอสัตว์แม่งพอมึงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ไอเนี่ย
ถ้าเราอยู่ข้างบนแล้วเราจะปลอดภัยไว้ฟิล
อ้า
อะไรของมึงเนี่ย
ไอ้
ไหนกันเนี่ย
ไอ้ไอ้เหี้ย
ไหนกัน
อะไรอะไรของมึงเนี่ย
มึงอยู่ข้างบนไม่ช่วยกูเลย
ก็กูบอกแล้วว่าอยู่ข้างบนแล้วจะปลอดภัยเว้ย
มาได้วาวแล้วได้วาวแล้วไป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 เปิดไปเปิดวาว
วาวอะไรวะ
ได้วาวมาแล้วเดี๋ยวไปเอาวาวไปใช้ดิ
ไหนอะ
เอา
มึง
ลงมาลงมาลงมาลง
มึงได้แล้วใครได้อะ แล้วมึงโดดลงมาไหมเนี่ย
ได้วาว
แล้วกูไม่ได้ขึ้นเลยเนี่ยนะ
เฮ้ยโดดลงมาทำไม
ไม่ใช่วาว
ว่ามันอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พ่อมึงโอ้โหตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตัวนี้ไม่ได้ฟิวตัวนี้ไม่ได้
เฮือ อ่อนจ๋า
ไก่
เล่นโคตรเวอร์เลยสัส
ใจเย็นทุกคน
เอ้ยระวังพี่บอดเจสันข้างล่างเว้ยแม่งเหวี่ยงทีเดียวหัวแบะเลยโอ้โหตายทันทีครับสามตัว
เปิดไม่ก็ตายไปเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
หัวจุ๊บเลยพี่
ชีวิตชีวิตมาช่วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกรีดลั่นบ้านเลยกู
วายฟิวอะ
โอ้มันจะหลอนอะไรขนาดนี้
โคตรฮาเลยฟิวอะ
พี่พี่ฟอร์ดปั๊มอะไรผมเนี่ยปั๊มไข่หรืออะไรเนี่ย
โอ้มกมก
พี่ทางนี้ทางข้างในเหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งนะพี่
เฮ้ยช่วยกูหน่อยเร็วกดกดตัวอะไร
ข้างใน
มีโต๊ะ
วะปั๊มอะ
เหมือนจะมี
กูจะบอกไม่มีกระสุนเนี่ย
กดตัวอะไรวะ ยังปั๊มไข่ กดตัวอะไรปั๊มวะ
อ่า
กด E กด E
ไม้ฟาด
อีค้างวะ
อีกตัวหนึ่งนะพี่
มีตัวเหรอ
เอ้ยกูหายฟิว
ไปไปไป
ไม่รู้
จริงๆนะเนี่ยอยากดูป่ะฟิวเดี๋ยวกู
ไหนไหนไหนนั้น
ชีวิตชีวิต
ให้ดู
เฮ้ยพี่หมู
หมดแล้วหมดแล้ว
อ้าวเฮ้ยโอเคได้ละ
เชื่อกูประหยัดกระสุนไว้เว้ย
แต่ว้าวดิใครมีว้าวอ่ะ
ใครอะ
มีเรามีเรามี
ก็เร็วๆไอ้สัตว์กูกลัว
ลบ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 
เฮ้ยเดี๋ยวแม่งมาหลังนะเว้ย
ลบลบลบ
พ่อมึงดัง เฮ้ยของต้องเป็นของกูต้องเป็นของกู
ข้างบนน่ะมันมีกระสุนอยู่แม็กหนึ่งมั้งไม่ไปเอากันเหรอ
ไอ้กูหมุนวาวอยู่แป๊บนึงอือ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ฟอร์ดเก็บโดนด้วยว่ะตรงนี้เก็บโดนด้วย
โอ้
มันได้แค่อันเดียวเอง
อ๋อได้กุญแจมาแล้วได้กุญแจมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยด้านหลัง
ได้
เฮ้ย ทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกู
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
นี่แน่
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยพีท
กูขอกระสุนได้เถอะ
พีทเก็บกุญแจมาได้วะไม่รู้ทำไงดี
ไม่มีกระสุนละ กดนี้ได้ปะเปิดนี้ได้ปะ
แป๊บนึงนะ
ลองเดี๋ยวลอง
กูว่าต้องไปที่เดิมแบบเมื่อกี้แน่เลย
กดยูทปะลองกดยูทดู
อ่าไม่ได้ไม่ได้ กดแล้ว
มันไปที่เดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวย่อย่อแล้วเก็บก่อนลองดู
เดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวมานะเอาเลย
ไอเดี๋ยวแล้วผมตามพี่ฟอร์ดก่อนไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วกลัวไอ้เหี้ยขนตูดลุกเลยเนี่ย
โอ้ยเหมือนฝ่ายเลย
สัตว์เขาว่าผีสิงมาขนาดนี้เลย
โอ้ย
โอ้ย
no
ไอสัตว์ทำไงวะเนี่ย
ไอเชี่ยมือไม่มีแรงแล้วว่ะฮา
แล้วมา
อ่ากลัวอะไรสัตว์
ฮามึงไง
ฟิวเร็วฟิว
มือพี่ฟอร์ดอย่าบังดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูโดบยาก่อนกูโดบยาแป๊บ
เดี๋ยวรอ
โดดไงอะลืม
อือ ต้องต้องรอ stamina ก่อน นี่กูเลือดเต็มร้อยแล้ว
เออไหวเหี้ยเต็มไม่น่าหมด
มีกระสุนปะ
เฮ้ยมึงอย่าทิ้งกู
ไอสัตว์กูตกใจหมด
ไอ ไอ้เหี้ยกูกลัว
กูตกอะไรพ่อมึงมาแล้วมัน spawn ข้างหน้าเลยนี่
ไอ้
นี่ นี่ยังไง
เอาฟิวโดดไปฟิว
เหี้ยร้อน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 หมดตัวสัตว์หมดตัวสัตว์
ไปเว้ยพี่ฟอร์ดบุกสองอย่าไปกลัวเอ้ยหลัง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 
ไอ้รอกูด้วยเหี้ยขนลุก
เร็ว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 มาเอามา
เฮ้ยใส่ลิงใส่ลิง
ยายา
เฮ้ยมันไม่ถึงนาทีวะไอ้เหี้ยโอ้เต็มไปหน้าหมดกลางทางอีก
ไปแล้วนะฟิว
เอ้ยพวกกูไปแล้วเว้ยบ๊ายบาย
นี่มันโดดไงสอนกูทีกูไม่ไหวแล้วเนี่ย
รอ stamina ให้มันขึ้นฟ้าๆก่อนอ่ะแล้วมึงค่อยโดด
เอาก็วิ่งแล้วก็กด control ไงวิ่งแล้วย่อกด shift วิ่งแล้วก็ย่อออกมา
โดดมา
แป๊บนึงรอ
ย่อระวัง
เลย
stamina
ย่อย่อบนอากาศอะฟิว
รอมี stamina แล้วโดดมาเลยไม่ต้องย่อหาเลยหรอก
ย่อเว้ยต้องย่อ stamina มัน
ไม่ย่อกูยังไม่ย่อกูยังโดดมาได้เลย
โดดธรรมดา
ทิ้ง
เออเห็นเปล่า
หาฟิวจัดการตัวธรรมดา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเปิดประตู
stamina ต้องเต็มมั้วะ
ไม่ต้องนิดเดียว
ไม่จำเป็น
ใช้ไม่ได้วะ
โน่นโน่นเอกรอรอกูด้วยได้โปรด
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเอากุญแจใส่สล็อตก่อนเอาใช้ใส่ไม่ได้ด้วยเว้ย
นี่
รู้ตัวอีกทีพี่ฟอร์ดแม่งไปไหนวะ
พี่ฟอร์ดอยู่นี่
<laughs>
ได้แล้วโอ้ my god
ต้องลงไปข้างล่างมั้งไปตรงที่มันมีวาล์ว
ใช่
ไปเด็ก
เฮ้ยวาวอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้เว้ย
ไหนมึงเก็บมาเด็ก
ตรงไหน
เห็นรูกูเห็นแค่รูกูไม่มีวาว
มึงก็
อยู่ไหน
ไม่มีไม่มี
มีแล้วสิ วาวที่
เนี่ยเห็นรูไหมเนี่ย
วาวนี่เอามาจากไหนวะ Left four Dead ป่ะวะ
ฮะ
คืออะไรวะกูไม่เคยเล่น ตบไม่ทัน
เอาวาวไปไหนอะ
เสียงเหมือนมีคนเลย
โอ้ โอ้โอ้อย่าอย่ากูกูเห็นผีแม่งจะสปาวอยู่เฮ้ยบนหัวผีเตียงผีเตียง
บนหัว บนหัวบนหัว
บนหัวบนหัวพี่ฟอร์ด
เฮ้ยกูขอกระสุนหน่อยดิ
มันหลบทำไมมันให้ได้ที่ไหนล่ะ
ไม่มีไม่มี
มีบ้างกระสุนอะ
ไม่มีไม่มีนี่มันโทรศัพท์
ยิง เดี๋ยวกูยิงแม่งไง อ่าสามเม็ด
โอ้ ยเสียงคุยเลย
เสียงพี่มึงหล่นมั้งไอ้สัตว์เอ้ยนั่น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 หยุดหยุด
โอ้ย
เฮ้ยขอหน่อยไม่มีสักนัดเลย
เฮ้ยขอโหไม่มีแม็ก
รู้ไหมกูเก็บอะไรได้กูแย่งกับพี่ฟอร์ดกูเก็บอะไรได้รู้ป่ะ
กุญแจ
แม็กใช้กุญแจ
กุญแจ
กูเก็บกุญแจได้โคตรเฮี้ยเลย
เปิดประตู นี่นี่กุญแจฟิลเอ้ยพิษพิษกุญแจเปิดประตูนี่ดิ
ไหนไหนเปิดได้เหรอ
ตู้หนีไฟเนี่ยสัตว์เห็นไหมรอยเลือด
เออถ้าทาง
ตัวหนีไฟตัวหนีไฟ
ถ้าทางแม่งจะเปิดได้วะ
เปิดได้เปิดมาตัวไอ้โผล่
ได้ละ
อ้าวกดใช้แล้วแม่งไม่ได้วะเดี๋ยวลองก่อน
ไม่นี่มานี่มานี่กดแล้วกดแล้ว
อ้าว
ไหนไหน
มารอตรงนี้มันบอกให้เรามาตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยประตูเนี่ย
ไหนวะพี่ฟอร์ดโหหน้าแม่งเหมือนกัน อ่ารอละ
ไหนวะ
ประตูเนี่ย
มาเดี๋ยว มาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยว
เรากด
ไปโว้ย
เอาอุ้ยเข้าไปแล้ว
วาร์ปทะลุมิติครับ
สี่
เปิด
เปิดวาร์ปไปสัตว์อ้าว
อ้าวหลุด
อ้าว
หลุด
หลุด
What the fuck
ตอนนี้เข้าไปใหม่เข้าไปใหม่
สุดเหรอ
หลุดหลุด
เดี๋ยวผมตอนนี้เข้าไปใหม่แล้วนะพี่